โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์ คว้าแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือแชมป์สองเราโอเล่ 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 กูคือแชมป์สองเรา บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์คว้าแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่
อ้าว พี่ แชมป์
Champ will make a wish for him.
อวยพรวันเกิด
ครับก็ สุขสันต์วันเกิดนะครับ แบงก์ก็เนื่องด้วย
Wish him happy birthday.
ปีนี้ก็เป็นวันเกิดแบงค์นะครับ ก็
Bank birthday today.
สังเกตว่าแบงค์จะเป็นที่รักของทุกๆคน
ทุกคน
ครับก็ขอให้แบงค์
Everyone love Bank, you can see it now.
รักษา นิสัยที่ดีแบบนี้ แล้วก็ความขยันความทุ่มเทแบบนี้ตลอดไป ครับผม
Keep your good thing with him always.
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้ว ก็
Be healthy.
เจริญรุ่งเรืองในการงานทุกๆอย่างครับผม
Everything going good for him.
อ้าวพี่กบ
สุสังโอเค
Happy birthday.
โอ้ยังไม่จบเลย ยังไม่จบเลย โอ้โห
Happy birthday.
อ่ะเป่า
อ้าวเปล่า
โอกันนะ
โอ้
ต้นโอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โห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  โอ้โหเค้กเลย ไม่มีครับผมสะอาดสะอาด ไม่ได้แกล้งใครครับ
พรุ่งนี้เจอกัน5 โมงเย็นโอเค ลาฟ้า
แชมป์ของเราโอเล่ กูคือแชมป์ของเรา